お前が親父の首を取るだと。
One piece bounty rush。
俺の親父は白ひげ一人だ。
โอเคครับผมมาอยู่เกมแรกนะผมกับ S วิ่งเขียวนั่นเองนะผมเพิ่ง re-rank มาเราก็ขอจัดหน่อยละกันนะผมเอาตัวที่ไม่ได้เล่นมานานมากๆนะฮะมาเล่นอีกทีอุ้ยต้องระวังพ่อตัวเองให้ดีๆนะผมเดี๋ยวโดน stun โอ้โหพูดไม่ทันคำโดนสายฟ้าช็อตซะแล้วเวรแล้วไงเราต้องดึงธงแล้วผมหน้าที่หลักเราคือสายวิ่งขอจักรพรรดิเพลิงโยนไปก่อนนะผมเพื่อบังตานะฮะไม่มีคนดึงกลางไม่โอเคเดี๋ยวเราไปธงที่ไม่มีคนละกันนะผมเพื่อความปลอดภัยนะฮะดึงธงแข่งกับพ่อซะเลยนิกามาขอดึงก่อนแล้วกันเพื่อนไม่ทันอืมว่าแล้วไงไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเคาน์เตอร์นะผมเขาน่าจะไม่ทันระวังเออดีดไปครับผมเจอม่านเพลิงเข้าไปดิแล้วก็ดึงธงนะผมแล้วก็ของขวัญอำลานะผมจักรพรรดิเพลิงนี่ไงยัดหน้าไปเลยโอ้โหติดช็อตไปเลยนะผมมันโดนสายฟ้าทะลุม่านเพลิงมาโดนผมเลยนะผมมันไม่สนใจอะไรเลยนะฮะ skill นี้มันก็ง่อยเกินนะผมเดี๋ยวเราวิ่งไปเอาธงที่มันว่างอยู่แล้วกันนะผมโยกอย่างเดียวฮะเราสู้ไม่ค่อยไหวนะผมเฮ้ยปามาปามาหลบก่อนนะผมโอเคปาไปแล้วค่อยดึงต่อฮะโหคิดรออยู่ธงกลางนะฮะไม่เป็นไรเราหน้าที่อย่างเดียวก็คือดึงธงแล้วผมเพราะเราไปงัดกับตัวละครใน meta เนี่ยไม่ไหวจริงๆนะผมตอนนี้นะฮะคือโยนไฟไปก่อนเลยแล้วกันเผื่อมีคนวิ่งผ่านแล้วโดนนะฮะเพราะว่าคนชอบประมาท damage ไอ้ลูกบอลเพลิงนะผมดึงธงกลางไหมครับผมโอ้โหฝั่งตรงข้ามโดนปากินเอารัวๆขอเคาน์เตอร์รอเลยจังหวะนี้เออสวยมีคนมานัวไฟไปนี้ผมก็ชอบเลยโอ้โหนี่กะว่ะติด boost ด้วยอย่าเพิ่งเล่นแล้วกันรอให้ boost หมดก่อนขอโยนจักรพรรดิเพลิงไปใส่หน้าใครสักคนไม่รู้โดนไหมโอ้ยพ่อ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 เอาพ่อนิ่งไปแล้วพ่อนิ่งไปแล้วโอเคฝากลุงแชงด้วยแล้วกันผมไปหาธงเล่นแล้วปากินไม่มีธงเล่นธงไม่ว่างนิกะมันเฝ้าอยู่ไปนิกะเออไปเถอะไปเออดีแล้วครับผมวิ่งไปเลยฮะวิ่งไปเลยผมดึงเองเออสายฟ้าไปทางนู้นนะผมเมื่อกี้ปาขึ้นฝั่งนู้นนะผมปาน่าจะมาฝั่งนี้นะผมนิกะมาอีกชิบหายอุ้ยหลบมาก่อนนะผมมาดินิกะตีหลอกดอทตีหลอกตีหลอกเอ้ยตีตีเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตั้งเคาน์เตอร์ก่อนเออนี่ไงโดนม่านเพลิงไปครับผมหันกลับไปจักรพรรดิเพลิงยัดหน้าระหว่างที่ไม่ทันมองโดนโดนดอทไม่ทันนะสิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาชีลานุยโอ้โหตายครับผมฆ่านิกาได้เฉย โคตรฟุกเลย เขาไม่ทันมองนะผมโดน skill หนึ่งกับ skill สองพร้อมๆกันเอ้ยหลบมาก่อนนะผมตกใจหมดนึกว่าจะโดนปลาเอาไปกินซะแล้วนะผมดึงตรงนี้ก่อนคิดรอมันจะมีตัวดึงว้ามาผมแน่นอนฮะต้องระวังฮะไม่น่าทันต้องเคาน์เตอร์ละเคาน์เตอร์ดักไปเลยนี่ไงม่านเพลิงแล้วก็ดึงต่อโอ้โหแม่นจัดๆนะผมเรียกว่าคาดการณ์ไงฮาคิสังเกตเราก็ใช้ได้อยู่แล้วผมเอ้ยโอ้โหโดนดาบปักชิบหายแล้วโอเคปลามาเออปลาเอาไปกินนะผมแล้วก็จักรพรรดิเพลิงโยนไปเลยแล้วกันไม่รู้โดนไม่โดนนะผมไปแล้วจ้าเอ้ยโดนอยู่นะไม่รู้โดนใครแต่อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ฮะชิบหายแล้วมันมาสองตัวเราจะกันยังไงทันไหมเนี่ยเข้าไปเคาน์เตอร์แล้วก็เอาม่านเพลิงออกมา knockback ออกไปให้หมดแล้วก็ดึงธงคืนน่าจะทันคิดว่าทันต้องทันแน่ๆโอเคดึงทันนะผมแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะผมพลิกเกมไปกับเอสสายวิ่งสีเขียวนั่นเองนะครับผมอย่างสุดเลยนะฮะ โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับ S ล่างวิ่งเขียวนั่นเองนะผมก็ต้องย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะผมตัวละครตัวนี้ไม่ควรเอามาไต่แรงจริงจังนะผมเอาไว้เล่นขำๆได้นะก็เปิดไปด้วยจักรพรรดิเพลิงไปก่อนนะผมเผื่อโดนไม่รู้ว่าโดนไม่โดนแต่ว่าเราวิ่งมาดึงธงที่มันว่างอยู่ดีกว่านะผมคิดว่าจะไปทำ damage ฆ่าศัตรูเนี่ยคงจะไม่ไหวนะฮะตัวละครตัวนี้ damage ไม่ค่อยแรงขนาดนั้นนะผมโอ้ธงกลางยังไม่ได้เหรอโอเด้งโอเด้งมันดึงธงเฉยเลยชิบหายแล้วจะเอามันออกไงวะเนี่ยเคาน์เตอร์มีคนตีไหมมีคนตีก็เปิดม่านเพลิงเลยครับผมแล้วก็เปิดจักรพรรดิเพลิงต่อนะผมโอ้ยโดนซันจิตายโอ้ยไดมันเต้ก็ตายโอ้แตกสองเลยนะผมจากจักรพรรดิเพลิงของเรานะครับผมคือบางทีเราเปิดม่านเพลิงเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นนะผมเสียดายนะผมตัวละครตัวนี้นะผมมันไม่มีเอ้ยโอ้ติดสันแบบนี้ชิบหายแล้วไงใจเย็นโอเด้งใจเย็นเออติด stun ไปเสียดายนะผมตีธรรมดาไม่สามารถติดไฟได้นะผมถ้าเหมือนร่างเอสจะมาโตจะดีอยู่นะผมขอตั้งเคาน์เตอร์รอเลยมีคนตีไหมไม่มีคนตีชิบหายโอ้โหแตกไม่ไหวนะผมโดนมันพุ่งทับตายเลยนะผมไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเอากลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะผมน่าจะยังได้อยู่เหลือเวลาตั้งเยอะนะฮะไปต่อเลยผมหาธงว่างดึงก่อนเลยครับผมขอโยนจักรพรรดิเพลิงไปก่อนฮะโดนคิงไหมโดนไหมระเบิดไม่โดนมันวิ่งไปแล้วเราตีธรรมดาก็ได้นี่ไงตีธรรมดาก็ได้นะผมแล้วก็ดึงธงฮะเฮ้ยเราดึงธงกลับมาได้เยอะจัดๆเลยเพื่อนเราน่าจะดึงได้นะผมโรเจอร์นะผมฝั่งเรานะฮะน่าจะได้เปรียบอยู่นะธงกลางนัวไฟอีกแล้วนะผมเดี๋ยวเข้าไปกดเคาน์เตอร์สักทีมีใครจะมาเล่นกับเราหรือเปล่าไม่มีเลยนิ่งกริบเลยนะผมโยนไฟไปเลยแล้วกันฮะกำแพงเพลิงไปฮะผมเมื่อกี้มีไดมันเต้นั้นขอจักรพรรดิเพลิงไปแล้วกันน่าจะมองไม่เห็นหรือเปล่าเห็นไม่เห็นไม่รู้แต่เราวิ่งเนียนเข้าไปในลูกไฟแล้วกันนะผมเนียนนะผมมากับไฟนี่ไงตีโชว์ไปหนึ่งทีแต่ว่าไม่ไหวไม่มี skill สู้ไม่ได้อื มบาจะลังกันทีเดียวไปหวันเลยนะผมพี่ก็เล่นท่าใหญ่เกินไปนะผมเดี๋ยวเอากลับมาใหม่นะฮะเดี๋ยวต้องรีบไปดึงธงแล้วผมเหมือนจะมีธงว่างอยู่ตรงโน้นนะผมซันจิอยู่กับปลาโดนปลากินไปไหมโอ้โหโดนปลากินไปด้วยแบบนี้ทางสะดวกขอโยนจักรพรรดิเพลิงไปก่อนแล้วกันแล้วก็วิ่งไปเอาธงก่อนฮะโดนโอ้โหโดนนั่นน่ะเฮ้ยชิบหายแล้วไงหนวดขาวมันมาจากไหนวะเนี่ยนี่ไงตีไปก่อนฮะตีช้าจัดเลยนะผมตีธรรมดาของตัวละครตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่าหนึ่งมันมาหลบมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยซันจิมาจากไหนอีกเนี่ยเพื่อนตีหลอกแล้วเคาน์เตอร์แต่ปลาดันมาโอ้โหผิดจังหวะจะจัดนะผมโอ้โหชิบหายแล้วไม่ทันขอเลยขอ buff ก่อนเลยฮะแล้วรีบไปเอาธงบีเอาเพื่อนไปเอาแล้วไม่เป็นไรเพื่อนไปเอาเราก็ไม่เอาก็ได้ฮะโยนจักรพรรดิเพลิงไปก่อนแล้วกันนี่ไงโอ้โหซันจิจะมาเตะแล้วเหรอโดนจักรพรรดิเพลิงตายไปนะผมเราวิ่งไปเอาธงหน้าบ้านแล้วกันนะฮะไม่รู้ทันหรือเปล่าไม่เป็นไรนะผมเพื่อนเราน่าจะดึงให้ได้อยู่ดีนะผมโรเจอร์เยอะขนาดนี้นะฮะก็น่าจะจบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe